สวัสดีค่ะ เจอเจอกับแม่หมอออมมี่เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เราจะมาดูไพ่เอ่อ ทำนายลักษณ์ ให้ไพ่เป็นสื่อนำทางทุกคนเลย แม่หมอขอไม่ตั้งเป็นเรื่องอะไร แต่ให้ไพ่สื่อออกมาให้ลูกดวง เลยละกันนะคะ ที่เข้ามาดูเพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ใครที่เจอเจอคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเชื่อมั่นในตัวแม่หมอ เชื่อมั่นในไพ่สำรับนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะสับไพ่นะคะ แล้วก็สื่อถึงหน้าลูกดวงทุกๆคนทั้งเรารู้จักกันก็ดีหรือไม่รู้จักกันก็ดีนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมแม่หมอคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากจะสื่อและอยากจะทำนายทายทักให้ลูกดวงระวังหรือจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูให้ไพ่บอกมาเลยหกใบนะคะวันนี้ อืม เปิดเลยเลยแล้วกันเนาะ ทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ จะได้ถ่ายออกมา เป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ โอเค คนคนนี้ เขารู้สึกว่า เป็นคนที่แบบ เขาส่องกระจกอะ แล้วเขานึกถึงคุณอะ เออ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอะ เหมือนถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่องกระจกอยู่หน้ากระจกแล้วรู้สึกถึงกันว่า เอ้ย มันมีเรื่องบางเรื่องที่คุณสองคนคลิกถึงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกันนะคะ คุณกับเขาต่างคนต่างรู้ใจกันหรือมองตารู้ใจ มีพลังงานอะไรที่ทำให้คุณมีเซนส์ถึงกัน แล้วมันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองก็ไม่ง้อด้วยนะ ฉันสวยหล่อรวยมาก มีหน้าที่การงานดี อะไรทำนองนี้ด้วย บางคนนี่ชอบแต่งตัวด้วยนะคะ หรือมีอะไรที่แบบ เป็นคนที่เข้าหายาก เอาแต่ใจ โลกส่วนตัวสูง อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ หรือคนคนนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ชอบใส่รองเท้าส้นสูงอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ชอบ เข้าร้านเสริมสวย ทำเล็บ ทำผม อะไรแบบนี้นะคะ แล้วอีกในหนึ่งในเร็วๆนี้ ถ้าคุณต่างทิฏฐิกันอยู่ เงียบหายกันไป บล็อกกันไป หรือไม่ได้บล็อกแต่ไม่ได้คุยอะไรทำนองนี้อยู่นะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานอย่างนี้แสดงว่าตรงกับเรื่องราวของคุณ มีคนที่พัวพันเกี่ยวกับเลข สิบเอ็ด และก็ สิบหก วันเจอวันเกิดครบรอบอะไรแล้วแต่ทะเบียนรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ แล้วอีกในหนึ่งในไม่นานนี้ค่ะ คือเอาจริงๆมันจะไม่เกินเดือนหรือสองเดือนนี้เลยนะคะ ถ้าให้แม่หมอสื่อไพ่ออกมาก็จะ ช่วงนี้เนาะอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของทุกคนด้วยนะคะเวรกรรมแต่ละคนแตกต่างกันออกไปแต่ละคนจะไม่เหมือนและดวงจะไม่ฟิตที่จะเกิดขึ้นได้วันนี้วันนี้กำหนดอะไรแบบเนี้ยขนาดนั้นไม่ได้แต่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นแล้วที่คุณเลิกกันไปแล้วหรือห่างหายกันไปแล้วกำลังจะมีอะไรที่กลับมาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจกันอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะมีพลังงานดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คุณจะได้ มาอยู่และใกล้ชิดกันนะคะอาจจะมีคืนวันที่แบบโรแมนติกได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองหรือได้ไปดินเนอร์กันอะไรแบบนี้ค่ะที่อาจจะมีอะไรเกินมากกว่าการพูดคุยหรือทานข้าวหรือได้การได้แค่เจอเจอพูดคุยมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อืมเดี๋ยวมันจะมีการได้ได้เจอกันนะคะได้คุยเขาจะเข้ามาพยายามทำให้คุณน่ะ เหมือนตอนแรกอะคุยกันเหมือนเพื่อนนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนไม่ได้มีอะไรไม่คิดอะไรแต่จริงๆในใจเขาคนนี้ไม่ใช่คิดแบบนั้นกับคุณแน่นอนค่ะอืมคนคนนี้คิดมากกว่านั้นแน่นอนอันนี้ไพ่ปิดหน้าแน่นอนมีใครบางคนชอบดื่มไวน์ด้วยนะคะชอบจิบไวน์ชอบสะสมไวน์อะไรแบบเนี้ยอืมและมีใครบางคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของเซ็กส์นะคะมากๆเมื่อได้นึกถึงคนคนนี้คุณรู้สึกเฮ้ย มีอารมณ์ทางเพศหรือรู้สึกนึกถึงเขาที่เคยมีเวลาดีๆด้วยกันกับเขาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะมีมีคนที่ชอบเอาใจใส่และดูแลเอาอกเอาใจคุณมากๆคนคนนี้เป็นคนแบบนั้นนะเขาอาจจะเหมือนกับคุณจนเกินไปแต่ในบางเรื่องถ้าเขายอมคือเขาก็ยอมคุณสุดเหมือนกันค่ะอืมเป็น energy ทำนองนี้นะคะแล้ว มันไม่เกินหนึ่งเดือนแน่นอนค่ะที่ที่ที่แม่หมอพูดมาหรือหรือบอกมาในช่วงนี้คลิปแรนดอมคลิปนี้ไม่เกินเดือนสองเดือนนานสุดก็ก็สามเดือนเลยอะไรแบบนี้นะคะอย่างที่บอกถ้าคุณบล็อกกัน คุณอยู่กันคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งไอ้ไอ้ไพ่กองเนี้ย แรนดอมคลิปเนี้ยก็ไม่ใช่พลังงานของลูกดวงแล้วค่ะเพราะมันไม่ได้ขึ้นพลังงานว่าบล็อกหรือหรือห่างกันซะมากมายอันนี้ยังเหมือนกับว่ายังเป็นคนที่พูดคุยกันอยู่นะแต่คุณนะไม่ได้เอิกเกริกหรือเวอร์วังอะไรในช่วงแรกๆหรือช่วงนี้นะคะแต่หลังจากนี้มันจะเอิกเกริกและเวอร์วังแน่นอนจะได้มีประกาศศักดาว่าคนคนนี้เป็นของฉันนะคนคนนี้เป็น แฟนฉันนะอะไรทำนองนี้นะคะอ่ะถ้าคิดว่าตรงก็เปิดรับพลังงานดีๆของคุณกลับไปได้เลยนะคะสำหรับแรนดอมคลิปนี้นะคะอ่ะจบกันไปนะคะเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ